ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dr.Zengamulet นะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาพบกับมีดวัดนะครับ อีกหนึ่งรายการ มีดวัดนี้เป็นมีดวัดปี 2561 ซึ่งปกติเนี่ยผมให้ชมไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น ขนาดใบ 5 นิ้วนะครับ ในส่วนของเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ทีนี้ ในส่วนของด้ามกระดูกฝักกระดูกเนี่ยโอ้โหนี่ผมเพิ่งได้มาเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยเอามาให้พี่ๆลองชมกันนะครับ เป็นลายหายากเลยนะครับ ก็คือลายเสมาครึ่งใบนะครับ ซึ่ง ลายเสมาครึ่งใบเนี่ยปี 60 61 นี่ถือว่าแทบจะพลิกแผ่นดินหากันเลยก็ว่าได้นะเพราะว่ามีความหายากมาก แล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมีความชื่นชอบนะครับ คนที่ของนักสะสมเนี่ยจะเป็นลายหน้าเกี้ยวกันค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ลายนรสิงห์คือเป็นลายพื้นฐานเลยนะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยในส่วนของลายเสมาครึ่งใบกับเสมาเต็มใบเนี่ยกลายเป็นลายคลาสสิกที่มีผู้สะสมเนี่ย ชอบนะครับ เนื่องจากว่ามีจำนวนน้อยแล้วก็พอมาดูลักษณะของลายเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แล้วก็มีความ ผมมองว่ามีความคลาสสิกในส่วนของลายนะครับ นะครับ เป็นลายเรียบๆนะครับ แต่ว่าดูเข้มขลังแล้วก็มีมนต์ขลังนะครับนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาชมกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นลายเสมาครึ่งใบปี 2561 นะครับ ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับตรงนี้นะครับก็จะตอกด้วยคำว่านโมพุทธายะนะครับ ในส่วนของนะครับเกล็ดปลาเหล่านี้สวยงามนะครับอันนี้ร่องเลือดนะครับ สวยงามมากต่อโค้ดพัด97เดี๋ยวมาดูโค้ดกันนิดนึงนะครับโค้ดแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องศึกษานะครับ เพราะว่า โค้ดค่อนข้างจะมี ความเขาเรียกว่ายังไงครับ เริ่มมีแบบว่าไม่ค่อยดีออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ แต่แบบเนี้ยนะครับ แท้ชัดเจนนะครับ ผมหาเหลี่ยมแสงนิดนึงนี่ครับ พอดีอาจจะ ติดเรื่องของการซูมเรื่องแสงนิดนึงครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับชัดแล้วครับ นี่ครับคือพัด97นะครับ สังเกตเลข7นะฮะปลายเลข7โค้งลงมาสวยงามนะครับ แบบนี้ นะครับ มีความอ่อนช้อย ครับในตัวโค้ดแบบนี้ ลายแบบนี้นะครับ ผมรับเช่ารับบูชานะครับ นะครับ ถือว่าเป็นลายหายากนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เป็นลายเสมาครึ่งใบแบบนี้ เกล็ดปลาตอกสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตอกนะครับ ใช้คำว่าหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน 2561 แบบนี้หายากนะครับ บอกเลยเห็นไหมฮะ มีความเข้มขลังสวยงามมากๆเลยนะครับ นะครับก็ แบบนี้นะครับ ปี 2511 กระดูกนะครับพูดถึงกระดูกเนี่ยเป็นกระดูกวัวฟอกขาวนะครับหลายๆคนบอกเป็นกระดูกช้างกระดูกช้างอันนั้นไม่ใช่นะครับ ค่อนข้างจะ ข้อมูลผิดพลาดนะครับจริงๆกระดูกช้างไม่มีนะครับจริงๆพูดยากนะกระดูกช้างนี่เวลาช้างตายส่วนใหญ่ก็ฝังเลยนะครับไม่มีใครเอากระดูกแต่อาจจะมีก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าในส่วนของมีดหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะครับที่เป็นกระดูกช้างนะครับก็อาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนของข้อมูลนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ใบมีดด้ามไปแล้วนี่ครับ ฝักนะครับเห็นไหมฮะ โอ้เล่มนี้ 100% นะครับรอยจานนะครับอันนี้คือมะอะอุ นะครับเป็นรอยจานหลวงพ่อแท้ๆเลยนะครับแบบนี้อีกด้านหนึ่งนะครับพอพานจุดปุญญกาโมแบบนี้สวยงามเข้มขลังมากๆนะครับแบบนี้นะครับโหก็ นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดถ้ามีอยากแบ่งบูชาบอกได้นะครับสำหรับเล่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งในปี 2561 ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับพบเจอน้อยมากๆนะครับ ครับก็ขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ